หน้า
ไม่เป็นไรเพราะมันไม่เห็นผมแล้วผมกำลังจะจุกมัน จุกไม่เดินไอ้กวางเฮียมึงหลบได้
<laughs> ตัวเดียวกันด้วยนะประเด็น
อ่ะมันอยู่นั่นมันกำลังจะจุกอ่ะจุกเรียบร้อยสลาย
<laughs> โอ้โห
เย่พรม
กินกิน
ไปปิ้งกันละหิวไม่ได้แดกอะไรมาสามวันแล้ว
สับสับเป้าหมายคือข้างหน้านู้น
เอ้ยเอ้ยสร้างยากจังวะ
ไปกินข้างหน้า มันไม่กินข้างหน้ามันจะกินข้างหลัง
สร้างค่อนข้างยากเลยนะเนี่ยไอ้บ้านในน้ำเนี่ยอืมอืม
โอ้ตัดต้นเดียวได้สองต้นสามต้น
โอ้สุกเร็ว
หืออ้าวสร้างในทะเลแล้วมันไอ้นี่เหรอมันผุเหรอ
กระต๊อบขวานั่นของใครอะครับจู
ผมถามหน่อยไอ้ไอ้บ้านผุนี่มันจะไม่ลดเกินห้าสิบใช่ไหมโดนภัยธรรมชาติ
กระต๊อบตรงไหน
ไม่ครับไม่เกินห้าสิบผมเช็คมาแล้ว
โอเค
คือมันจะผุเมื่อคุณไม่มุงหลังคาแล้วฝนตกครับ
โอเค
แบบน้ำกัดเซาะอะเหมือนกับว่ามีคนเอากรดไอ้คลอริกแอซิดมาราดบ้านคุณซึ่งไม่รู้มันมาจากไหนอะครับสงสัยมลพิษเยอะจากจีนครับ
โอเคครับพอพอไอ้บ้านที่ผมยื่นไปในทะเลแม่งโดนน้ำกัดเซาะ
ราดไป
ชึบเรียบร้อยจะเกลียดหมอกจังเลยเออเฮ้ยหวัดดีหวดไม่หวดมันหวดมันโอ้หวดมัน
ค่าผิดแบบโลตัส
วิ่งวิ่ง
โอเคบ้านผู้ใหญ่ลีเสร็จแล้ว
ผู้ใหญ่ลีในกองประชุม
พลั่วใช้เสร็จแล้วยังครับผมจะเอามาพรวน
เสร็จแล้วครับ
ขอพลั่วหน่อยครับเดี๋ยว
บ้านหลัง
คุณ
ฮะ
คุณ
ไม่ใช่
ผมผมไม่มีคุณอ้น
คุณผิดคน ผิดคนครับคุณแดงโทษที
โอ้จบแล้วคุณอ้นมาไถพวกกับชาวประมง
เอ่อผมไม่เห็นจะมีพลั่วเลยอะครับ
มาคุณ ผมอยู่หลังบ้านคุณ
แล้วตรงไหนคือหลังบ้านอะครับ
คุณเดินมาบ้านคุณแล้วคุณจะเห็นที่ผมวิ่งไปนั่น
อ้อ นี่นี่คือข้างหลังเหรอครับโอเคครับโอ๊ย
แป๊บหนึ่งนะผมขอวางเสาก่อน
เอ่อคุณเดินคุณยืน คุณยืนเปลือยอยู่แล้วมันมีน้ำไหลออกมาจากเอ่อกางเกงคุณแปลกๆสีขาวโอเคน้ำขาวๆหยุดไหลออกมาจากกางเกงในคุณแล้ว
ผมตัวผมเปียกน่ะ <laughs> อ่ะ
Thank you
ใช้เสาเล็กไม่น่า work เสาใหญ่ก็ใหญ่เกินไป ไม่เป็นไร
เสาเล็กก็เล็กไปเสาใหญ่ก็ใหญ่ไป
เอออย่างนั้นก็วางได้อยู่แล้ว อืม โอเค แค่นี้แหละ กำแพง กำแพง กำแพง
อย่าบอกนะว่า Oh my goodness
อะไรอะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับแค่มีกองสันดอนแยะยื่นเข้ามาในบ้านโดยไม่ได้นัดหมายเออ
<laughs>
โบบะโบบะ
โอ้ ไม้ไม่พอ ตัดเพิ่มแป๊บ อู้หู ไม้อยู่ไหน
โอ้โอ้กดผิดจะเสริมพื้นกลายเป็นไปย่อพื้นโอ้ตายละ
โอ้ ก๊อปปี้เต็มเลย โอ้ กระโดดช้ามด้วยหลัง
ใครก็ได้เรียก Goblin Slayer เร็ว
ก็บินทะเลเยอร์
เก็บ
คุณต้องสร้างบ้านตรงไหนอ่ะ ตรงเสาหินเหรอ
ใช่
โอเค ลงหลักปักฐานกันเลยทุกคน เดี๋ยวจะทำทางเป็นหมู่บ้านเลย
จะทำไฮเวย์เชื่อมกันใช่ไหมครับเป็นถนน
<laughs> ใช่ เดี๋ยวผมจะอยู่เป็นกรมประมง
อ่ะคุณอยู่การท่าผมเออเป็น
<laughs> การท่า
บ้าน บ้านใหญ่ๆตรงนั้น บนเนิน
ชึบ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 
โน่น
ครับคุณตอง
ขอความช่วยเหลือเตาะหินตรงนี้ให้หน่อย
ไม่ได้
ผมก็ต้อหินตรงนี้อยู่อะครับคุณ
เนี่ยสองก้อนในบ้านเนี่ย
นี่คือบ้านเหรอครับ
อืมอืม
พื้นที่บ้านผมคุณโน่น
เออ
แป๊บหนึ่งกินเอ็มร้อยก่อนอ่าเอ็มร้อย
เออ
อะจึ๊ก
โอ้ยยังไม่พอ
ก้อนนี้คุณโน่น
ไม้ยังไม่พอ
เออ เออ เออ
ขอบคุณครับ
เออ
ครับแป๊บหนึ่งครับมีคนโทรมาครับโทรศัพท์อยู่ไหนอ้ออยู่ในกางเกง
ถางป่าให้เหี้ยน
ฮัลโหล
โอ้ขวานพังอีกโอ้
อืม อืม
กับมีเมนูอะไรที่ไม่ใช่กระทงทองนะครับ
เออ จะว่าไปนี่เราเล่นกันมานี่เราไม่รู้สึกถึงวันแรกที่มันเกมช้าเลยนะ มีใครเกมช้าไหม
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่มี ตามผมปกติ
โอเค
ซ่อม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  อืมขวานฟิน ขาดฟิน ฟินจ๋า นายอยู่ไหน ฟิน ห้าก้อนก้อนหนึ่ง
ครับผมแค่บอกให้รู้ว่ากล้องวงจรปิดดับสองเออตัวหนึ่งครับฮัลโหลครับผม ครับ แป๊บหนึ่งผมเดินไปดูเซิร์ฟเวอร์
ครับ
ฮัลโหลกล้องหมายเลขหนึ่งครับดับ ครับกล้องเซลล์หมายเลขหนึ่งดับกับกล้องวาตาชิหมายเลขแปดดับดับสองตัวที่โรงจอดรถมั้งใช่สองตัว
ถ้ามีกองไฟสามกองมันทำให้ผ้าแห้งเร็วแห้งเร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นไหม
ไม่ไม่
อ๋อโอเคมันนับอันเดียวนะ
ถ้าแสดงอยากแห้งเร็วก็คือวิ่งเข้าไปในกองไฟ
เฮ้ยมันใช่แห้งหรือเปล่ามัน
แห้ง
ฌาปนกิจอะ
แห้งจะแห้งเร็วมาก
เฮ้ยฌาปนกิจแล้วแบบนั้นอะ
เฮ้ย ไม่ทัน ซิงอ้อ
อ๋อเป็นสเปียร์
วิ่งวิ่งวิ่ง
บิน
วิ่งอย่างช้าๆ
สอง โอเค
โอ้
โด อัปเกรดขวาน โดโอเค
ฟลินแอ็กซ์ เปิบเรียบร้อย ไปตัดไม้ต่อ
โด โอเค
เออหมาที่ฉันตัดไปไหน
อ่า I'm back เกิดอะไร
เย่
ผมกำลังจะทำอะไรเนี่ยผมลืม อ้อใช่ หินหมดก็เลย เสริมพื้นบ้านไม่ได้แล้วตอนนี้เสริมพื้นบ้านต่อแวบ แวบ ยกภูเขาด้วยหินกรวด
โอเค แค่นี้ก็ น่าจะพออยู่มั้ง ตัดเพิ่มดีกว่า เพื่อความสบายใจ ที่ขี้
เซิร์ฟค้าง
อืม
ค้างเหรอไม่นะ
ก็ไม่นี่ครับ
ไม่หมายถึงผมเก็บวัตถุไม่ได้ แต่เดินไปมาได้
ค้างไหม
ก็ไม่ได้ค้างนะ
โอ้ ผมฟันวัตถุได้แต่ผมเก็บราสเบอร์รี่กองนี้ไม่ได้ มันหมายความว่ายังไง
ยังวะ <laughs>
อย่าง เกิดอะไรขึ้น
บางอย่างผิดปกติ ราสเบอร์รี่กองนี้ผมไม่สามารถหยิบได้ มันเป็นอาถรรพ์